สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีเมษประจำเดือนสิงหาคมปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำไม่ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนนี้คนลัคนาราศีเมษดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้โดยภาพรวมแล้วคนลัคนาราศีเมษจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เข้ามามากกว่าปกติ ท่านจะต้องดิ้นรนกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตมาก และจะต้องระวังมีเรื่องของความเจ็บป่วยเข้ามาอีกด้วย อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าคนลัคนาราศีเมษอาจจะมีแนวโน้มได้โชคใหญ่หรือว่าความสำเร็จบางอย่างที่มีความสำคัญเนี่ยเข้ามาได้นะครับในช่วงของวันที่ 24 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมสำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 23 สิงหาคม งานจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามามาก แต่ถ้าคนลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาอยู่แล้วนะครับ การงานจะมีโอกาสกลับดีแทนได้ และเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ 24 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม การงานมีแนวโน้มจะมีโชคดีเข้ามานะครับ หรืออาจจะประสบความสำเร็จบางอย่างในเรื่องของการงาน ซึ่งความสำเร็จนี้มีความสำคัญในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม การเงินก็ยังพอเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ จะมีโชคทางการเงินจากการเดินทาง หรือมีโชคทางการเงินจากการเข้าสังคม พบปะกับเพื่อนฝูง หรือว่าพบปะกับผู้คนใหม่ๆเป็นต้น ส่วนช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม เรื่องของการเงินก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ จะมีโชคทางการเงินเข้ามา ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับของใช้ส่วนบุคคลก็ได้นะครับ ในบางกรณีคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะนำพาโชคลาภทางการเงินมาให้แก่คนลัคนาราศีเมษได้สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้น โดยภาพรวมยังเรียกว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 สิงหาคม อาจจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวทำให้เกิดความสุขอกสุขใจ หรืออาจจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับบุตรหลานบริวารในครอบครัวที่มากกว่าปกติได้นะครับ ส่วนช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม อาจจะมีโชคเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัว หรือว่าคนในบ้านคนในครอบครัวของท่านให้โชคแก่ท่านได้นะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม อาจจะได้มีการเดินทางไปไหนต่อไหนด้วยกันมากขึ้น ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม คนรักอาจจะให้โชค และอาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องของการสร้างความมั่นคง หรือการลงหลักปักฐานให้มีความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนโสดช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม มีแนวโน้มจะได้เจอกับคนใหม่ๆ จากการเดินทาง หรือจากการไปเข้าสังคมใหม่ๆนะครับ ในบางกรณีคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะบางอย่างเด่นกว่าปกตินะครับส่วนช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม มีโอกาสมีคนเข้ามามากกว่าปกติและจะเป็นคนที่สามารถให้ความสนับสนุนเรื่องต่างๆและให้โชคแก่คนลัคนาราศีเมษได้และหากคบหากันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เน้นไปด้านเรื่องของการลงหลักปักฐานและการสร้างความมั่นคงมากกว่าเรื่องอื่นๆนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนประจำเดือนสิงหาคมนะครับปี 2568 ของคนลัคนาราศีเมษที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้นท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุดและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook หรือว่ากดติดตามช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ